สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับบางครั้งเหมือนเรากำลังถูกอะไรบางอย่างดูดเข้าไปนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆกับวัตถุที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับเช่นเวลาที่เราอยู่ที่ชานชาลารถไฟนะครับเราจะรู้สึกว่าเวลาที่รถไฟเคลื่อนที่เข้ามาที่ชานชาลารู้สึกว่ามีอะไรมาดึงเราไว้ หรือว่าเรากำลังขับรถนะครับอยู่บนถนนใหญ่ที่มีรถพ่วงรถสิบล้อนะครับขับเคลื่อนมาข้างๆนะครับอันนี้เหตุผลเกิดจากอะไรนะครับแน่นอนครับจำเป็นต้องอธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะหลักการทางฟิสิกส์นะครับให้ได้นะครับซึ่งในข้อนี้นะครับหลักการที่จะมาอธิบายนะครับก็คือหลักการแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับเราก็ถือว่าเป็นมวล ก้อนหนึ่งนะครับรถก็เป็นมวลก้อนหนึ่งหรือโลกก็เป็นมวลก้อนหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็จะเท่ากับ F เท่ากับ G M1 M2 ก็คือมวลทั้งสองก้อนหารด้วย R ยกกำลังสองคือระยะของวัตถุทั้งสองก้อนนั่นเองนี่ก็คือหลักการในการคิดสำหรับวันนี้นะครับทีนี้เรามาดูโจทย์กันดีกว่านะครับโจทย์ข้อที่นี้นะครับก็จะอธิบายโจทย์เขาบอกไว้ว่าวัตถุ M1 นะครับซึ่งมีรัศมี 1 เมตรมีมวล 50 กิโลกรัมและมวล M2 มีรัศมี 0.5 เมตรมีมวล 45 กิโลกรัมอยู่ห่างกัน 1 เมตรจะมีแรงดึงดูดต่อกันเท่าไหร่โอเคนะครับจากโจทย์นี้เราก็พบ นะครับตัวละครสำคัญนั่นก็คือวัตถุนะครับมวลที่มีรัศมีแตกต่างกันนะครับนะมวลที่1นะครับมีรัศมีอยู่ที่1 เมตรนะครับรัศมีที่ 1 เมตร นะครับแล้วก็มวลก้อนที่2นะครับรัศมีอยู่ที่ 0.5 นะครับขอว่าเป็น ประมาณการแล้วกันนะครับซึ่งมวลทั้งสองก้อนนี้อยู่ห่างกัน 1 เมตร นะครับอยู่ห่างกัน 1 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคิดระยะทางก็ต้องวัดจาก จุดศูนย์กลางนะครับของวัตถุที่1นะครับไปยังจุดศูนย์กลางของวัตถุที่2ที่อยู่ห่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นรัศมีของวัตถุที่1นะครับบวกกับระยะห่างของวัตถุทั้งสองก้อนบวกกันกับรัศมีของวัตถุก้อนที่2นะครับก็จะได้เท่ากับ 2.5 เมตรนั่นเองนะครับโอเคเคลียร์สำหรับในเรื่องของระยะห่างนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าวัตถุนี้ก็มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับนะเราก็เลยใช้สูตรหาความสัมพันธ์นะครับเพราะโจทย์เราต้องการหา F นะครับ G เป็นค่าคงที่นะครับ G เป็นค่าคงที่เท่ากับ 6.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 นิวตันเมตรยกกำลัง2ต่อกิโลกรัมยกกำลัง2นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยครับ 6.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 นิวตันเมตรยกกำลัง2ต่อกิโลกรัมยกกำลัง2คูณกับมวลนะครับมวลของก้อนที่1ก็คือ 50 kg นะครับมวลก้อนที่2ก็คือ 45 kg นะครับซึ่งจากตรงนี้เราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า kg นะครับยกกำลังสองตรงนี้ตัดกันได้นะครับ kg ตัดกันได้เนาะ นะครับต่อไปนะครับ หารกับ r ยกกำลังสองนะครับ 2.5 ยกกำลังสองก็เท่ากับ 6.25 นะครับซึ่งหน่วยของรัศมีก็คือเมตรนะครับกำลังยกกำลังสองก็คือเป็นเมตรยกกำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้น m ตัวนี้ก็จะตัดกันได้นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับจะเหลือแค่ n ตัวเดียวซึ่ง n ก็จะเป็นหน่วยของคำตอบข้อนี้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเอา 6.67 นะครับคูณ 10 ยกกำลังลบ11คูณกับ50คูณกับ45นะครับก็จะได้อยู่ที่ 15007.5 นะครับหารด้วย 6.25 นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ นะครับ 2401.2 หน่วยเป็นนิวตัน นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือคำตอบที่จะอธิบายว่าแรง นะครับดึงดูด ระหว่าง มวล M1 และ M2 นะครับมีค่าเท่ากับ 2401.2 นิวตันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับขอ เพิ่มระยะห่าง นะครับขอเพิ่มระยะห่างของวัตถุ2ก้อนนี้สักหน่อยนะครับก็คือจากเดิมนะครับที่มวล M1 นะครับกับ M2 เนี่ยอยู่ห่างกัน1เมตรนะครับขอเพิ่มเป็น3เมตร นะครับเราอยากจะเห็นซึ่งความแตกต่างนะครับโดยปัจจัยอื่นๆยังคงควบคุมไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น R ที่เปลี่ยนไปก็คือ1เมตรที่เป็นรัศมีของ M1 บวกกับ3แล้วก็บวกกันกับ 0.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ รัศมีนะครับหรือระยะห่างเนาะระยะห่างก็จะเท่ากับ 4.5 นะครับซึ่งโจทย์ต้องการใช้ยกกำลังสองเราก็หายกกำลังสองมาได้เลยนะครับ 4.5 ยกกำลังสองก็คือ 20.25 เมตรยกกำลังสองนั่นเองนะครับนี้ไปดูที่โจทย์ของเรานะครับโจทย์ของเรานี้นะครับก็ นะครับใช้สูตรความสัมพันธ์เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือ F เท่ากับ G M1 M2 หารด้วยระยะห่างยกกำลังสองครับเพราะฉะนั้น F ก็จะเท่ากับ 6.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 นะครับนิวตันเมตรยกกำลังสองต่อกิโลกรัมยกกำลังสองคูณกับ 50 kg คูณกับ 45 kg นะครับแล้วก็หารด้วย นะครับ 20.25 เมตรยกกำลังสองนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะตัดได้เช่นเดียวกันนะครับ m ยกกำลังสอง kg ยกกำลังสองกับ kg ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยที่เหลืออยู่นะครับก็คือนิวตันเหมือนเดิมด้านบนนะครับได้เท่าเดิมคือ 15007.5 นะครับหารด้วย 20.25 คำตอบก็คือ นะครับ741 นิวตันนะครับนั่นแสดงว่า นะครับแรงดึงดูด นะครับแรงดึงดูดระหว่างมวล M1 แล้วก็ M2 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 741 นิวตันนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่ามวลรัศมีเท่าเดิมนะครับ มีมวลเท่าเดิมนะครับแต่แค่ปรับระยะห่างนะครับให้ห่างจากกันมากขึ้นนั้นเราไปเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ให้ที่ระยะห่างกันนะครับ1เมตร ที่ระยะห่างกัน1เมตรหรือว่าเวลาเราคำนวณเราก็จะคำนวณตั้งแต่รัศมีของ วัตถุทั้งสองก้อนนะครับพบว่านะครับแรงดึงดูดระหว่างกันเนี่ย นะครับมีค่าเท่ากับ 2,400 นะครับ 1.2 นิวตันในขณะที่เมื่อเพิ่มระยะห่าง นะครับเมื่อเพิ่มระยะห่างขึ้นไปอีกนะครับเราก็จะพบว่า แรงดึงดูดจะเหลืออยู่ที่741นะครับนิวตันแสดงว่านะครับวัตถุ นะครับ M1 แล้วก็ M2 อยู่ห่าง กัน นะครับมากขึ้น ย่อม ทำให้ แรงดึงดูด นะครับน้อยลง ตามลำดับ นะครับและนี่คือเหตุผลที่เวลาที่รถไฟกำลังเข้าชานชาลานะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็พยายามที่จะ เชิญให้เราเนี่ยออกห่างจากรถไฟนะครับเพื่อลดแรงดึงดูดระหว่างรถไฟและเรานั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับติดตามเรื่องราวดีๆนะครับได้ที่ช่อง CHANRITY นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ